โหทุกคนคะ นี่แบมบูแค่ยืน 5 นาทีนะคะเนี่ยแต่เหงื่อแตกเต็มตัวไปหมดแล้วค่ะ เลยอยากจะบอกทุกคนว่าจริงๆแล้วสังกะสีเนี่ยมันไม่ทนความร้อนเลยนะคะ แล้วยังกันความร้อนไม่ได้อีกด้วย ซึ่งเห็นใจคนงานมากๆเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเขาต้องเป็นใช้ชีวิตเป็นอยู่ที่นี่นะคะดำรงชีวิตก็ดำรงอยู่ในนี้ อยากจะรู้จริงๆค่ะว่าสังกะสีเนี่ยจะสามารถกันความร้อนของเขาได้บ้างหรือเปล่าค่ะ หลายๆ คนอาจจะมองข้ามปัญหาเหล่านี้ แต่ปัญหาเหล่านี้สำคัญแค่ไหนไปฟังกันค่ะ
สวัสดี สวัสดี สวัสดีนายจ๋า สวัสดีนายจ๋า สวัสดี สวัสดี สวัสดีนายจ๋า สวัสดีนายจ๋า
คนที่สร้างบ้านให้เรา แต่ ทุกคนลองดูสิคะว่าบ้านของเขาเป็นยังไง สังกะสีที่ถูกสร้าง โครงสร้างมาจากไม้ที่ได้มาตรฐานหรือเปล่าก็ไม่รู้ สิ่งเหล่านี้ที่หลาย ๆ คนหัวหน้าโครงการหรืออะไรก็ตามที่มองข้ามผ่านอยู่ อยากให้ใส่ใจในรายละเอียดตรงนี้มากเลยค่ะ เพราะว่าการดำรงชีวิตของคนงานนะคะ ก็สำคัญสำหรับงานที่ทุกคนอ่ะอยากให้ออกมาดีเช่นกันค่ะ แรงงานทุกคนก็คือแรงใจในการทำงานทำให้งานเนี่ยสำเร็จนะคะ ตึกสวยๆ บ้านสวยๆ ที่ทุกคนอยากได้ ก็ต้องมาจากน้ำพักน้ำแรงของคนที่นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูถึงปัญหาหลักๆ ของที่นี่กันเลยดีกว่านะคะ ปัญหาใหญ่ ๆ เลยนะคะ ทุกคนมั่นใจแค่ไหนคะว่าสังกะสีสามารถกันน้ำกันฝนได้จริง ๆ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ น้ำขัง น้ำรั่ว แล้วปัญหาอื่นๆก็จะตามมาค่ะ น้ำขังปัญหาอะไรเกิดขึ้น ยุงชุม แล้วทำให้ตัวบ้านเนี่ยอาจจะทรุดลงได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งปัญหาเหล่านี้ทำไมหลาย ๆ คนถึงมองข้ามผ่านกันอยู่คะ ทุกคนคะอยากจะให้ทุกคนเห็นสิ่งนี้มากเลยค่ะ ว่าอันเนี้ยคือน้ำที่ทุกคนใช้อาบใช้ซักผ้าหรือแม้แต่อาบน้ำแปรงฟันนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราจะมั่นใจได้มากแค่ไหนนะคะ ว่าน้ำอันเนี้ยสะอาดจริง ๆนะคะ ก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าสุขาอนามัยเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะ แล้วด้านข้างเนี้ยคือห้องน้ำค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ เป็นเรื่องของความสะอาดแล้วก็กลิ่นอีกทีหนึ่งด้วยนะคะว่าเขาอ่ะไม่มีห้องน้ำส่วนตัว หรือสิ่งที่เรียกว่าความส่วนตัวเลยนะคะ เราเลยอยากจะแนะนำสิ่งนี้ค่ะ ถ้าทุกคนรู้จักสิ่งนี้อาจจะมองบ้านพักคนงานเปลี่ยนไปในมุมมองอื่นได้เลยค่ะ ไปดูกันเลย
และนี่คือที่พักคนงาน ห้องพักชั่วคราว หรือแคมป์ไซต์ก่อสร้าง โครงสร้างเหล็กสีฟ้าน้ำเงิน แข็งแรง ทนทาน มาพร้อมกับผนังไอโซวอลกันร้อน ชั้นล่างประกอบด้วยทั้งหมด 10 ห้อง ปูด้วยแผ่นลายตีนไก่ช่วยกันลื่นและรองรับแรงกระแทกได้อย่างดีเยี่ยม แต่ละห้องมีขนาด 3 คูณ 3 เมตร หรือประมาณ 9 ตารางเมตร สามารถรองรับการพักอาศัยได้ 2 คนต่อ 1 ห้อง ทุกห้องติดตั้งประตูและหน้าต่างอย่างครบถ้วน พร้อมปลั๊กไฟ 2 ช่อง สวิตช์ไฟ และเบรกเกอร์แยกในแต่ละห้อง เพื่อความปลอดภัย พื้นภายในใช้สมาร์ทบอร์ดหนา 16 มิลลิเมตร ตัวโครงสร้างใช้เหล็กคุณภาพสูง รับน้ำหนักได้ดี ติดตั้งบานเกล็ดระบายอากาศ 1 จุดต่อ 1 ห้อง เพื่อความโปร่งสบาย และเพื่อความปลอดภัย มีถังดับเพลิงกระจายตามจุดต่างๆถึง 4 จุดในบริเวณอาคาร หากลูกค้าสนใจติดต่อสอบถาม สามารถแอดไลน์ Jiky House ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
เห็นแล้วใช่ไหมคะทุกคนว่าความเป็นอยู่เปลี่ยนไปเป็นในทันที และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็เรื่องสุขาอนามัยที่บอกไปนะคะ มันก็จะเป็นอีกมุมมองหนึ่งที่อยากให้เจ้าของโครงการหรือคนที่กำลังมีไซต์งานก่อสร้างอยู่นะคะ มองเห็นถึงความสำคัญในจุดนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีไอจ๋า